ตักขับรถไปเรื่อยๆบนถนนไฮเวย์สองข้างทางทอดยาวเป็นเส้นทางเงียบงันไกลออกไปคือทุ่งนาสลับกับบ้านคนและแนวป่าที่ทอดซ้อนกันไปสุดสายตาร่างกายเริ่มอ่อนล้าความง่วงคืบคลานเข้ามาแม้ดวงตายังเปิดอยู่แต่สติกลับเลื่อนลอยคล้ายดับวูบราวกับขอบเขตระหว่างตื่นกับหลับเริ่มเลือนหายไปหัวเริ่มพับลงโดยไม่รู้ตัวและทันใดนั้นลมแรงหอบหนึ่งก็พุ่งกระแทกเข้าหน้าอย่างจังทั้งที่กระจกรถปิดสนิททุกบานร่างกายสะดุ้งวาบขึ้นมามือกำพวงมาลัยแน่นตาเบิกโพลง ตักพยายามตั้งสติกลับคืนเพียงไม่กี่เมตรเบื้องหน้ารถปิกอัพคันหนึ่งกำลังจะกลับรถขวางทางเสียงเบรกดังลั่นสะเทือนทั้งคันผู้โดยสารหลายคนสะดุ้งลืมตาขึ้นมาแต่ไม่นานนักก็เอนหัวกลับไปนอนต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นบรรยากาศในรถเงียบกริบเหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์ก้องสะท้อนกับถนนโล่งเบื้องหน้าในอกของตั๊กยังเต้นแรงไม่หยุดเหงื่อผุดเต็มฝ่ามือลมหายใจที่หนักเขารู้ดีลมหอบใหญ่ที่พัดมาเมื่อสักครู่ไม่ใช่ลมธรรมดา